โอ้โห สวัสดีปีใหม่ครับพี่เปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ เอาอะไรมาให้เนี่ย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับพี่ชุด ตรวจสุขภาพให้พี่ประจำปีแล้วก็ยาหม่อง
แล้วมองโอ้โหแก่แล้วนะเนี่ยเลยให้อย่ามองขอบคุณค่ะ
ยาหม่อง <laughs> ก็ ห่วงสุขภาพพี่ไง
โอ้โห
<laughs> อันนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็ดูรถเช็ครถพอดีรถมาใหม่
เหรอโอ้ย
สีสดใสไหม
สวยสวยสวย
<laughs> ค่ะ
ปีหน้านี้ก็เป็นปีกระต่าย
ใช่ปีนี้เป็นปีเสือแต่เราจะข้ามไปปีกระต่ายกัน
อ่าเข้าปีกระต่าย ใช่พี่ก็
นะคะ
อวยพรครับพี่ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ่า ค่ะ
ร่ำรวยเงินทองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงขอให้ลูกค้าเข้าเยอะๆปีหน้าเนี่ยก็คือ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ล้นล้นหลามล้นหลามพี่ขอให้มากกว่าปีนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับ
ก็ ที่เป็นตัวแทนของทางบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วกันนะคะ คืออยากจะขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนเราตลอดทั้งปี
ครับ อืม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 
มา แล้วก็หวังว่าจะมีลูกค้าที่จะเอ็นดูพี่และบริษัทไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ
โอ้ยเอ็นดูอยู่แล้วพี่น่ารักขนาดนี้
<laughs> แล้วก็ช่วงนี้ก็คือช่วงปีใหม่นะคนก็ไปเที่ยวกัน
ครับ ครับ
เดินทางยังไงขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะไปหวัดดีพ่อแม่พี่น้องไป
ครับ อืม
กลับไปหาครอบครัวนะคะก็อยากจะให้
ครับขับรถอย่างมีสติ
ขับรถอย่างมีสติ
เคารพกฎจราจรนะจ๊ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าปีหน้าใครที่ซื้อรถระหว่างที่พี่บอกตั้งแต่ 17
ครับ
จนถึง 22 มกรานี้
ครับ
ก็คือว่ายังมีลุ้นรับทอง
ลุ้นรับทอง
5 บาทได้
โอ้
คุณสามารถรับทองแล้วก็มีอะไรอาจจะมีอะไรเสริม เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีใช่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 ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมีแน่ผมว่าเดี๋ยวมีแน่ อืมโอเค
ก็ตรงนี้พี่ก็เลยอยากฝากไว้ว่าปีใหม่นี้อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
มีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็รักษาสุขภาพ
ครับ
นะคะ
ครับผม
ยังไงก็เป็นตัวแทนกฤษฎายังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ